นี่เยอะก่อน
แสนห้าว้าวแล้วนะ เอาเงินสดนั่นนะมันยังจะโอนค่ะเป็นชงมัน
เครื่องบู้เลย
ตุกเบิ่งน้องกินนี่
กินแน่
นะ
หลักกินของหมู หมา
กินแน่นะเว้ย
อ่าแบ่งแบ่ง
กินแน
แบ่งบาตุก่ดูแบ่งดูเอา
กินแน่
เพิ่นเกือบ
กินแน่กินแน่ให้งมเข้าโอ้
โปนงานบาตุกกินนำ
ปอคือลิงนี่แหละ
ตัวปันของเรา
<laughs> อืม
แน่
ให้เอ๋ยกินน้ำหนู
แน่ แน่
เพิ่นกิน หมักไม้แกะมังกร เออแบ่งเอ่ยฮิปปู
โอ้โห
แบ่งอันนั้นบาตุกน้ำลูกอาตุกอะ
บ้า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 
โอ
เอออันใหญ่แล้วพ่อแม่บอกแล้วเอาอันใหญ่ให้แล้ว
้ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ